มาร่วมกันแถลงในวันนี้นะคะ
ให้ปิยะพูดก่อน
ค่ะได้ค่ะ
ครับ กราบเรียนพี่น้องประชาชนพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นการประชุม คณะกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐครั้งที่ สิบสาม นะครับ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็เช่นเดียวกับทุกครั้งมีท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ ท่านหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ท่านรองหัวหน้าพรรค คณะกรรมการบริหารพรรคและสมาชิกทุกท่านเข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกัน นะครับสำหรับการประชุมในวันนี้มีสาระสำคัญ นะครับ เรื่องที่แรกเรื่องแรกที่อยากจะแจ้งให้พี่น้องประชาชนและพี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบ ก็คือแนวทางการบริหารงานของพรรคพลังประชารัฐ นะครับ ซึ่งอีกสักครู่นี้ ท่านจะได้ฟัง จากท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ ชัดเจนครับว่าพรรคพลังประชารัฐ จะเป็นพรรค ฝ่ายค้าน ที่มีคุณภาพและไม่ร่วมรัฐบาลอย่างแน่นอน นะครับ และเรามีข้อเสนอ ที่จะยื่นต่อท่านนายกรัฐมนตรี ในกรณีนะครับการบริหารงาน ผิดพลาดอย่างร้ายแรง นะครับเป็นเหตุให้ประเทศชาติเกิดความเสียหายทั้งศักดิ์ศรีเกียรติภูมิ และ ชื่อเสียงของประเทศในภาพรวมนะครับในที่ผ่านมาที่พี่น้องประชาชนและพี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบแล้ว นอกจากนี้ก็คงเป็นการ ประชุม ใน แนวทางของพรรคพลังประชารัฐในการบริหารงานในภาคต่างจังหวัดนะครับ ตอนนี้ได้เวลาสมควรแล้วขออนุญาตท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณท่านหัวหน้าพรรคได้กรุณาพูดคุยสื่อมวลชนครับ
สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนนะครับคนไทยและผู้สื่อข่าวทุกคนนะครับ พรรคพลังประชารัฐขอยืนยันว่า เราจะไม่ร่วมรัฐบาล อย่างเด็ดขาดนะครับ โดยเราจะเป็นพรรคฝ่ายค้านที่มีศักดิ์ศรีและมีคุณภาพ เพื่อพี่น้องประชาชน นะครับเพราะฉะนั้นขอให้ได้เข้าใจตามนี้นะครับ สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นนั้น ในเรื่องการอัดคลิปคลิปเสียงนั้น ไม่ว่าใครนั้น ก็อาจไปเผยแพร่ไม่ได้ นะครับ เพราะเป็นสิ่งที่เป็นละเมิดสิทธิ์ แต่ละบุคคลนะครับ ส่วนเรื่องที่สองนั้น สิ่งที่ผู้นำประเทศ ได้พูดกับใครก็แล้วแต่ ที่จะ หมิ่นศักดิ์ศรีคนไทย ประเทศชาติ ขาดซึ่งความมั่นคงและความศรัทธาของประชาชน เรื่องนี้เรื่องที่สองนี้ ผู้นำประเทศนั้นเป็นผู้ทำให้เกิดความเสียหายให้เกิดกับประชาชนคนไทยทุกคน เพราะฉะนั้นผู้นำประเทศจะต้องรับผิดชอบในข้อสองคนละเรื่องกันนะครับเรื่องคลิปเสียงเรื่องหนึ่งเรื่องที่สองเป็นเรื่องของคำพูดเพราะฉะนั้นจะต้องรับผิดชอบด้วยการลาออกจากนายกรัฐมนตรีครับ ขอบคุณครับ
ครับโอเค
ท่านคะขอถามนิดนึงค่ะในการประชุมกรรมการบริหารพรรคท่านสันติที่มีภาพไปรับประทานอาหารกับท่านอนุทินมีการชี้แจงหรือว่ายังไงไหมคะว่าไปคุยกันอะไรยังไง เรื่องของ
ในไปนี้ไม่มีใครไปไหนแล้วครับพักอยู่ ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม นะครับเขาคุยกันธรรมดากินข้าวกันเฉย
แล้วแล้ว คือโอเคแล้วในเมื่อเรายืนยันว่าเราประกาศเป็นพรรคฝ่ายค้านแต่ว่ามันมีความพยายามติดต่อจากทางพรรคเพื่อไทยหรือว่าทางฝั่งแกนนำเพื่อที่จะติดต่อเข้าร่วมรัฐบาลไหมคะ
ก็ขอก็ขอเรื่องของความขอกับเรื่องที่ผมไม่ร่วม
ติดต่อพรรคพลัง
มันจะไปเกี่ยวกันนะ
แปลว่ามีคนขอแต่ท่านไม่ร่วมมีการขอมาแล้ว
อะไรนะ
แปลว่าขอมาแล้วแต่ท่านปฏิเสธไม่ร่วมไปแล้ว
ไม่ร่วมไม่ร่วม
แปลว่าขอขอมานานยังคะ เรื่องเมื่อวาน
ก็เรื่องของผมผมไม่บอกคุณนะ
บอกเลย
ค่ะค่ะขอบคุณสื่อมวลชนมากๆนะคะ เดี๋ยวทางโฆษกจะมาแถลงข่าวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ
ที่ลุงป๊อกบอกว่าไม่ร่วมรัฐบาลเนี่ยถ้าเปลี่ยนนายกจากท่านเป็น
ค่ะ <laughs>